สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามที่ฮิตมากๆเลย แล้วก็ถามกันบ่อยมากเลย คือการปลูกบอนสี การทำฟาร์มปลูกต้นบอนสี ใช้สแลนพรางแสงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสแลนคืออุปกรณ์ทางการเกษตรอย่างหนึ่งที่เป็นเน็ตเป็นตาข่าย แล้วก็พรางแสงบังแสงไม่ให้แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยตกลงมากระทบกับบริเวณฟาร์มหรือพื้นที่เกษตรของเราเนี่ยมากจนเกินไป ก็จะเป็นคำถามที่หลายๆท่านสงสัยมากๆเลยนะครับปกติสแลนบ้านเรานะครับผมจะมีอยู่ 4 ระดับด้วยกันในการกรองแสงหรือว่าพรางแสงนะครับก็คือ1เนี่ย 50% 60% 70% แล้วก็ 80% นะครับคำแนะนำคือควรใช้สแลนพรางแสงไม่ต่ำกว่า 70% ครับควรใช้สแลนพรางแสงไม่ต่ำกว่า 70% ไม่ต่ำกว่า 70% นะครับสแลนในการพรางแสงบริเวณฟาร์มบอนสีแล้วหรือว่าพื้นที่ทำการเกษตรของบอนสีเรานี่แหละนะครับทีนี้ถ้าเกิดตรงนั้นนะมันแสงแดดมันเยอะมากๆเลยเพราะว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยแดดบ้านเรามันจะจัดเพราะว่าอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรของโลกคือแสงอาทิตย์เนี่ยตกลงมาเต็มๆเลยเราสามารถพรางอีกชั้นหนึ่งด้วย 50% พรางอีกชั้นหนึ่งด้วย 50% นะครับชั้นบน 70 แล้วก็ถ้ามันช่วงหน้าร้อนมากๆแล้วก็พรางอีกชั้นหนึ่งที่อยู่ข้างล่างลงมาหน่อยเป็น 50% ก็ได้นะครับหรือบางคนใช้ 80% ก็ได้นะ 80% ก็ได้ครับคือขอให้ 70% ขึ้นไป 70% ขึ้นไปเหมาะสำหรับต้นบอนสีเพราะว่าต้นบอนสีเนี่ยชอบแสงแดดที่อุณหภูมิ 21-35 องศานะครับถ้าเราบังสแลนพรางแสงเนี่ยที่ความเข้มของแสงน้อยเกินไปเนี่ย ใบจะไหม้ใบบอนสีเนี่ยจะไหม้เลยนะครับแต่ถ้าเราพรางแบบ จนมืดไปอ่ะแสงตกกระทบน้อยเนี่ยต้นบอนสีก็จะสีผิดเพี้ยนแล้วก็ สูงชะลูดไม่สวยทรงไม่สวยนะ ที่ดีที่สุดคือ 70% เหมาะสำหรับต้นบอนสีที่อยู่ในฟาร์มพื้นที่เกษตรของเรานะครับแล้วควรใช้สแลนสีไหนดีระหว่างสีดำกับสีเขียวความจริงคลื่นความถี่ของอย่ามันจะหลักฟิสิกส์ไปสแลนสีดำเนี่ยเราจะเห็นใบของพืชเนี่ยที่ชัดเจนกว่า เวลาแสงตกกระทบลงมาเนี่ยคลื่นความถี่มันจะไม่ถูกดูดซับแล้วก็กระจายแสงสีเขียวมากเกินไปเวลาแสงที่มันตกกระทบมาเนี่ยเราจะเห็นสีของใบชัดเจนกว่าแต่ถ้าใช้สแลนสีเขียวเนี่ย เราก็จะเห็นสีของใบเนี่ยผิดเพี้ยนไปหน่อยคือเราจะมองไม่ออกว่าใบเนี่ยแข็งแรงไหมสุขภาพดีไหมนะคือสีของใบจะผิดเพี้ยนก็แนะนำให้ใช้สแลนสีดำดีที่สุดนะครับดีที่สุด ทีนี้มาดูที่สวนผมนะครับสวนผมเนี่ยก็จะใช้สแลน 70% ตามตำราที่ศึกษามาเลยคือกรองแสง 70% แล้วแสงที่ผ่านลงมายังพื้นเกษตรเราเนี่ยพื้นที่ฟาร์มเราเนี่ยก็คือ 30% นะครับอันนี้คือสแลน 70% แล้วก็โค้งรอบเลยทิศทางเลยนะ เพื่อป้องกันลมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างคือเป็นแบบพื้นที่เฉพาะสำหรับปลูกต้นบอนสีโดยเฉพาะเลยนะฮะแล้วถามว่าต้องเอาอะไรมาบังฝนไหมไอ้พวกแผ่นใสๆแผ่นอะไรเงี้ยคำตอบคือไม่ต้องครับผมเราไม่ต้องอะไรมาบังฝนหรือให้ฝนตกลงมาหยดลงมาเพราะว่าตู้อบบอนสีเราอ่ะมันก็กันฝนอยู่แล้วบอนแพงๆเนี่ยเราก็เลี้ยงในตู้นะฮะคืออยู่ในตู้อยู่แล้วปลอดภัยแล้วก็ไม่โดนฝนโดนลมก็ได้ทรงสวยส่วนบอนบ้านๆเนี่ยเราก็เอาไว้ข้างนอกตู้นะครับก็จะโดนฝนโดนลมปกติเพราะว่าบอนบ้านๆเนี่ยเขาทนแล้วเขาแข็งแรงเขาสู้กับฝนสู้กับลมได้สบายนะฮะก็จะมีบอนอยู่2ประเภทที่เราแยกกันถ้าบอนบ้านๆก็เอาไว้ข้างนอกเลยก็โดนฝนโดนลมปกติกับบอนที่ราคาแพงหน่อยเราก็แยกเลี้ยงไว้ในตู้นะฮะอันนี้ 70% ทั้งหมดเลยนะครับโรงเรือนตัวนี้ที่ผมใช้ นะฮะแล้วก็ ไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าไม่ได้ซ้อนกัน2ชั้นเพราะว่าผมอยู่เขตภาคเหนือของไทยอากาศก็จะเย็นสบายไม่ถึงกับร้อนมากไม่ถึงกับร้อนแบบจนใบไหม้นะฮะก็ถือว่าโอเคกำลังดีทำให้บอนที่เลี้ยงเนี่ยสวยได้ทรงสวยใบสวยกัดสีที่สวยคือมันเหมาะเจาะพอดีนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะครับสรุปความรู้อีกรอบหนึ่งนะครับสแลนที่ใช้ในการพรางแสงหรือกรองแสงสำหรับปลูกต้นบอนสีเนี่ยควรใช้ 70% ขึ้นไปครับเพราะว่าแดดบ้านเราเนี่ยค่อนข้างร้อน ถ้าไม่มี 70% ก็ใช้ 50% ซ้อนกัน2ชั้น 50% ซ้อนกัน2ชั้นก็ได้เหมือนกันนะครับหรือ จะใช้ 80% ก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะแต่ขอให้ 70% ขึ้นไปนะเพราะแดดบ้านเราร้อนมากโดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยโอ้โห แดดจัดมากเลยใบจะไหม้เอานะครับส่วนสีที่ใช้ก็เอาเป็นสีดำเนาะเป็นสีดำเพราะว่า ค่าคลื่นความถี่แสงที่ตกกระทบลงมาเนี่ยมันก็ได้เห็นสีของใบไม้ที่ชัดเจนขึ้นนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับมีความสุขกับการปลูกต้นบอนสีที่เรารักต้นไม้แห่งความรักใบรูปหัวใจมองทีไรก็มีความสุขเหมือนโลกนี้เปี่ยมด้วยความรักสวัสดีครับ